ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่ศูนย์ ATTRIC คืบหน้ากว่า 80% พร้อมดันไทยก้าวสู่ฮับยานยนต์แห่งอนาคต ตั้งเป้าดึงเม็ดเงินลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผย ภายหลังลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติหรือ ATTRIC จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมยืนยันเตรียมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2570 นายธนกรกล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้นำด้านการผลิตยานยนต์ โดยอยู่ในอันดับที่ 10 ของโลก และเป็นอันดับที่ 1 ของภูมิภาคอาเซียนด้านการส่งออกยางล้อรถยนต์ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 2 ของโลก ศูนย์ ATTRIC จึงเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่จะส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นเป้าหมายของการลงทุนในอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายฝ่าฟันดึงดันของกระทรวงอุตสาหกรรม ที่มุ่งยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน และดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากผู้ผลิตยานยนต์ ชิ้นส่วนและยางล้อ และเป็นสถานที่รองรับการทดสอบและวิจัยด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าและยางล้อระดับโลก โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศไทยปีละกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ และนอกจากนี้ยังกระจายเม็ดเงินในพื้นที่โดยรอบไม่ต่ำกว่า 148 ล้านบาทต่อปี สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว
นี่มีความคืบหน้าไปกว่า 80% แล้ว และก็จะเปิดใช้งานได้ ปี 70 นะครับ และผมเชื่อว่า ศูนย์แห่งนี้จะสามารถที่จะดึงนักลงทุน เข้ามาจำนวนมาก สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศจำนวนมากอย่างแน่นอน เพราะว่าวันนี้เนี่ย ศูนย์แห่งนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าช่วยรายใหญ่เพียงอย่างเดียวนะครับ ยังช่วยผู้ประกอบการรายย่อยด้วยนะครับ ลดต้นทุนในการที่จะไปทดสอบที่ต่างประเทศนะครับ และก็เรื่องเวลาก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าศูนย์แห่งนี้จะช่วยภาคอุตสาหกรรมได้เยอะ แล้วก็จะเป็นกลไกสำคัญ ของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านปลัดกระทรวงก็ได้ เร่งดำเนินการ แล้วก็ติดตามความคืบหน้ามาโดยตลอดนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในเรื่องของยานยนต์ด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์กลางนะครับในภูมิภาคให้ได้นะครับ
นายณัฐพงษ์ รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้กล่าวนะคะว่า ATTRIC มีความคืบหน้าในการก่อสร้างแล้วกว่า 80% โดยใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 9,683 ล้านบาท กระทรวงอุตสาหกรรมได้วางแนวทางในการดำเนินงานโดยผลักดันให้ ATTRIC เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญา Infrastructure เพื่อสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของภูมิภาคอาเซียนทำหน้าที่เป็นศูนย์รวบรวมและถ่ายทอดความรู้ด้านการทดสอบ เพื่อสร้างบุคลากรทักษะสูง รองรับอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคต และที่สำคัญคือลดเวลาและค่าใช้จ่าย ในการส่งผลิตภัณฑ์ไปทดสอบในต่างประเทศของผู้ประกอบการไทย รวมทั้งยังสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในการเข้าถึงเครื่องมือทดสอบ ที่มีคุณภาพสูงมาตรฐานสากล ด้านนายเอกนิติรมยานนท์เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าขณะนี้ได้ก่อสร้างสนามทดสอบแล้วเสร็จจำนวน 5 สนาม โดยพร้อมเปิดให้บริการอย่างครบวงจรได้ในปี 2570 ปัจจุบันศูนย์ทดสอบเริ่มให้บริการทดสอบแก่ผู้ประกอบการแล้วตั้งแต่ปี 2562 โดยมีมูลค่าการทดสอบรวมกว่า 189 ล้านบาท และขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาแนวทางการบริหารงานศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติที่เหมาะสม เพื่อให้การบริหารงานมีความคล่องตัว และรองรับการให้บริการผู้ประกอบการในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ